ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตามผลการดำเนินงาน ตามโครงการห้องปฏิบัติการพัฒนาต้นแบบสิ่งประดิษฐ์จากพลังงานสะอาด สนับสนุนโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 25 หมู่ 11 ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 160 คน และมีบุคลากรทางการศึกษา 13 คน มีนายธีรพงษ์วงศ์หนองหอย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ด้วยโรงเรียนบ้านห้วยขอนหาดได้มีวัตถุประสงค์ที่จะจัดหาสื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้ให้กับนักเรียนและครู ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงการศึกษาธิการที่จะพัฒนาด้านความสามารถ ด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การคิดและการแก้ปัญหาให้กับนักเรียน โดยโรงเรียนบ้านห้วยขอนหาดได้รับเงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 1,699,700 บาท งบประมาณจากโรงเรียนบ้านห้วยขอนหาดสมทบจำนวน 19,600 บาท รวมงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 1,719,300 บาท โดยห้องปฏิบัติการพัฒนาต้นแบบสิ่งประดิษฐ์จากพลังงานสะอาดที่โรงเรียนบ้านห้วยขอนหาดได้รับ ทางโรงเรียนได้ใช้เสริมทักษะเพื่อส่งเสริมสนับสนุน ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพด้านกลไก และพลังงานสะอาดและ Active Learning รวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถทักษะการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม คณิตศาสตร์ STEM Education ตั้งแต่ชั้นปฐมวัยจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลลัพธ์จากโครงการห้องปฏิบัติการพัฒนาต้นแบบสิ่งประดิษฐ์จากพลังงานสะอาดคือ 1. นักเรียนมีความสนใจ กระตือรือร้นที่จะเข้าเรียนและเรียนอย่างมีความสุขสนุกสนาน 2. โรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับโรงเรียนอื่นๆ 3. นักเรียนมีความสามารถมีทักษะการคิดแก้ปัญหา การคิดคำนวณ และการใช้เทคโนโลยี 4. นักเรียนมีพื้นฐานและทักษะการเรียนรู้ในรูปแบบสเต็มศึกษา โครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้และการบูรณาการเชิงสร้างสรรค์ด้วย Interactive Flat Panel โรงเรียนบ้านห้วยขอนหาดได้รับเงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 46,600 บาท งบประมาณจากโรงเรียนบ้านห้วยขอนหาดสมทบจำนวน 4,200 บาท รวมงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 410,800 บาท โดยโรงเรียนบ้านห้วยขอนหาดได้รับจอ Interactive Flat Panel เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปตามแนวการปฏิรูปการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างแท้จริง พร้อมทั้งเพิ่มทักษะการเรียนรู้ ด้านเทคโนโลยีให้แก่ครูและนักเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลลัพธ์จากโครงการ 1. นักเรียนมีความสนใจกระตือรือร้นที่จะเรียนและเรียนอย่างมีความสุขสนุกสนาน 2. โรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญที่มีคุณภาพ 3. ครูและนักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น จากประสิทธิภาพและความสำเร็จ โรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด ขอขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะ ขอขอบคุณสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ และขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ที่ได้จัดสรรงบประมาณมาให้กับโรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด ขอขอบคุณค่ะ